นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะมีสะพานอยู่แห่งหนึ่งในชุมชนนี้นะคะตอนนี้ชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้เลยค่ะชาวบ้านเขาเป็นกังวลนะคะว่าถ้าหากว่ามีเด็กหรือว่าคนชราเดินไปอย่างไม่ระมัดระวังก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ค่ะไปติดตามความเดือดร้อนนี้ในช่วงทุกข์รอตอบกันค่ะ นี่คือสภาพสะพานสลิงแขวนหลังวัดชมพู ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 ตามโครงการพัฒนาชนบทและชุมชนของกรมโยธาธิการที่ชำรุดเสียหายมานานหลายปี ที่นายโมคำคูณ ประธานเครือข่ายอนุรักษ์ลุ่มน้ำชมพูอายุ 67 ปี ได้พาผู้สื่อข่าวลงไปดู พร้อมกับกล่าวว่า ตอนนี้พื้นไม้และลวดสลิงไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้ว อยากร้องเรียนให้ทางจังหวัดพิษณุโลกเข้ามาซ่อมแซมเป็นการเร่งด่วน เพราะผู้สัญจรไปมาลำบากและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ไหม
จากข้อมูลของชาวบ้านพบว่าสะพานแห่งนี้จะมีผู้ใช้สัญจรจำนวนมาก ทั้งผู้คนที่เดินทางมาทำบุญ นักเรียนใช้เดินทางไปโรงเรียน รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ มักจะขี่รถจักรยานและรถจักรยานยนต์ข้ามสะพานแห่งนี้ จึงเกรงว่าในอนาคตอาจเกิดปัญหาพื้นสะพานพังลงมา ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ อีกหนึ่งเหตุผลที่ชาวบ้านอยากให้มีการซ่อมแซมและอนุรักษ์สะพานแห่งนี้ไว้ เพราะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
มันแตกเพราะไอ้คานตัวนี้มันหมดอายุแล้วใช่ไหม
ผมต้องเปลี่ยนคานใช่ไหม
คานตัวนี้หมดอายุแล้วก็นี่ไอ้ตัวนี้มันรับน้ำหนักไม่ได้มันก็ต้องหักซ่อมปีนี้ซ่อมเอาชาวบ้านมาซ่อมกันด้วยกันนะช่วยกันซ่อม
แต่ก็ยังมีปัญหาอีก
ก็ยังมีปัญหาเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่มีงบประมาณซ่อมไง
อ๋อสรุปคือปัญหาคืองบ
ก็ งบประมาณซ่อมแซม
มันไม่มี
แต่สภาพไอ้ลวดนี่ก็หมดสภาพแล้วไอ้สลิงเนี่ย
กลัวมันจะพังลงมา
กลัวมันจะขาดนะมันอยู่ใต้ดินเนี่ย
ดูจากสภาพสะพานเมื่อสักครู่นี้นะคะก็น่าเป็นห่วงผู้ที่ใช้สัญจรเป็นอย่างมากอยากจะให้ทางจังหวัดพิษณุโลกเองนะคะจัดสรรงบประมาณมาซ่อมแซมให้สะพานแห่งนี้ใช้การได้ตามปกติค่ะ